สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักร้อยบนนะคะ หลักร้อยบนแบบสูตรเดียวแล้วก็ตัวเดียวอาจารย์วางไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ชมลองเข้าไป หาชมดูนะคะ ทีนี้มาดูหลักร้อยบน อาจารย์จะวางเป็นของชุดมาตรฐานนะคะ เริ่มดูตั้งแต่สูตรที่หนึ่งเลย สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะ ระยะยาวสูตรที่หนึ่งนะ ก็ตามมาหลายงวดนะคะ มีมีหลุดไปเนาะ ตั้งแต่ เจ็ดศูนย์สามนี่ยาวมานะคะ มาหลุดเอางวดนี่เลยเนาะ สี่เจ็ดแปดไม่มีนะคะ หลุดไปแล้วงวดที่แล้ว แปดหนึ่งสอง กลับมาเข้านะ เลขแปด สำหรับงวดนี้เราก็ลองมาตามดูนะ ตามนี้เลยนะ ก็คือ เจ็ดแปดสามเก้าหนึ่งสี่ เจ็ดแปดสามเก้าหนึ่งสี่ นะ เป็นระยะยาวนะ สูตรนี้เราตาม เจ็ดแปดสามเก้าหนึ่งสี่ นะสูตรที่หนึ่ง ต่อมาดูสูตรที่สองเลย สูตรที่สองอาจารย์จะตามสูตรนี้นะ ที่มันเคยหลุดสองงวดเนาะ เราใช้ แต่งวดที่แล้วมันเข้านะคะ สูตรนี้เราก็ตามอยู่เนาะ แต่ว่ามันแปดศูนย์ห้าเนาะ ยาวมา เนี่ยค่ะ ที่มันเคย ที่ ที่มันหลุดสองงวดนะคะ หลุดสองงวดติดกัน เราก็ลองมาเช็ค ตรงนี้นะ เข้ามาที่ สี่ห้าสาม เจ็ดแปดสอง สี่เจ็ดแปด แล้วก็ แปดหนึ่งสอง เข้าค่ะ งวดนี้ หนึ่งสามสี่ห้าหกเก้า อ่า หนึ่งสามสี่ห้าหกเก้า อ่า อาจารย์ก็จะติ๊กติ๊กไว้สองตัวนี้แนวทางของการชอบอยู่นะคะ ก็คือ หนึ่ง หนึ่งสามสี่ห้าหกเก้า เป็นสูตรที่สอง งวดที่แล้วนั้นเราใช้นะคะ เราใช้อยู่ อันนี้เรามาดูสูตรที่สามเลย สูตรที่สาม สูตรนี้นะเริ่มเข้ามาตั้งแต่หนึ่งเก้าหก หลุดหลุดสองงวดเหมือนกันนะนี่ค่ะ เริ่มจริงที่อาจารย์บอกก็ตั้งแต่หนึ่งเก้าหกส่วนข้างบนนี้มันจะเข้าบ้างหลุดบ้างที่อาจารย์บอกไปเนาะเข้าเข้าหลุดเข้าเข้าแล้วก็หลุดเข้าแล้วก็หลุดเนี่ยถ้าเริ่มจริงตั้งแต่หนึ่งเก้าหกเลย หนึ่งเก้าหกเนี่ยยาวมาถึงสิบสองงวดรวดเนี่ยเข้านะแล้วหลุดสิบสาม สิบสี่หลุด พอสี่ห้าสามกลับมาเดินเจ็ดแปดสองเดินนะคะเดินเข้าสามตัวเลยด้วยนะอันนี้สี่ห้าสามก็เข้าสามตัวนะ อันนี้สี่กับเจ็ดเหลือสองตัวแปดหนึ่งสองเหลือสองตัวเนี่ยสี่กับเจ็ดแปดหนึ่งสอง อันนี้สามสี่ห้า เจ็ดแปดสองค่ะ แต่ในที่นี้เราจะเอาแค่หลักร้อยนะคะหาหลักร้อยให้ได้ก่อนเนาะอันนี้ก็คือเข้ามา สี่งวดรวดเลยนะคะตรงนี้ เข้าแล้วแต่นี้งวดนี้ที่เราจะใช้นี่นะคะ ก็ทำตรงนี้เลยนะคะสามสี่ห้าหกเก้าแปดสามสี่ห้าหกเก้าแปดตามนี้เลยนะ สามสี่ห้าหกเก้าแปดอ่ะงวดที่แล้วเราก็ใช้อยู่นะ ต่อมา สูตรที่สี่ สูตรที่สี่เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งเป็นคู่คี่นะคะ คู่คี่อันนี้มันเริ่มเข้ามาดีๆตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หกนี่นะคะตรงนี้เลย เก้าศูนย์หกแล้วหลุดไปหนึ่งงวดนะแล้วกลับมาเดินต่ออีก สี่งวดเลยหลุดนะคะมันเป็นเลขคู่นะแต่หลักร้อยเป็นเลขคี่มันเลยหลุดไปแล้วก็เข้ามาคู่เลขสี่คี่เลขเจ็ดคู่เลขสี่แล้วก็คู่เลขแปดนะคะ อ่าตอนนี้เรางวดนี้ งวดนี้ เป็นเลขคี่นะคะนี่ เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ด เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนะ อาจารย์มาเขียนไว้ตรงนี้นะคะเนี่ยเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนี่ตรงนี้นะสูตรสูตรนี้ อ่าให้ไปแล้วนะเป็นสูตรที่สองนี่ เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดเป็นสูตรห้าหลักนะไอชุดมาตรฐานนี้จะเป็นพวกหกหลักนะสูตรแรกนะ ต่อมาดู สูตร สูตรไหนอีก สี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งแปด สูตรนี้นะก็อันนี้หลุดงวดหนึ่งแต่เดินแล้วนะเนี่ยมันเข้าตั้งแต่หนึ่งเก้าหกนะหนึ่งเก้าหกอ่ะ ตรงนี้นะ สี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งแปดสี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งแปดนะใช้นะอาจารย์ให้ใช้สี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งแปด ตัวนี้นะ อันนี้เราจะใช้นะ สี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งแปด แล้วก็เจ็ดสามใช่ไหม เจ็ดสามสี่เก้าศูนย์ หกนะเจ็ดสามสี่เก้าศูนย์หกนี่สูตรนี้เป็นสูตรที่ห้า สูตรนี้ก็เดินดีนะอันนี้ยังไม่หลุดนะ ใครจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะไม่ยังไม่หลุดเลยนะสูตรนี้ อันนี้คือสี่เจ็ดแปด แปดหนึ่งสองนะคะ แล้วก็เจ็ดสามสี่เก้าศูนย์หกนะเจ็ดสามสี่เก้าศูนย์หกอันนี้ ใครจะใช้สูตรนี้ก็ได้ใครจะเอาสูตรนี้สูตรเดียวก็ได้อาจารย์ใส่ดาวไว้ให้แตกแยกแตกต่างกับคนอื่นนะคะอันนี้คือไม่หลุดเลยพวกนี้มีหลุดหลุดเข้าเข้าอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้เอามาดูสูตรสุดท้าย สูตรสุดท้ายบางครั้งไอ้ที่เดินดีๆบางทีงวดที่เราใช้หลุดไอ้ที่พวกหลุดหลุดอาจจะเข้า มันเอาแน่ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมอยู่ที่โชคอยู่ที่ดวงของเรานะ ตอนนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน อาจารย์เจอ หกเจ็ดแปด เอ่ออันนี้เป็นสูตรแบบ ห้าตัวเนาะอาจารย์ตามมาสามงวดแล้วนะเข้าดีนะคะตรงนี้เลยตรงนี้นะ ตรงนี้นะเลขเจ็ด นี่ค่ะ เจ็ดนี่ก็เข้านะคะ สี่ก็เข้าแปดเข้าอันนี้ก็หก เจ็ดแปดเก้าสองนะหกเจ็ดแปดเก้าสอง หกเจ็ดแปดเก้าสองตรงนี้นะสูตรที่สาม อันนี้จะเป็นแบบพวกห้าหลักนะ เอาเอาแนบไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวเทียบกันเนาะ ทำไปทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็เก้าศูนย์สี่ แปดหนึ่งสองอันนี้ก็เดินดีนะ เป็นสูตรที่ห้าก็ได้นะเนี่ย แต่ไว้ก่อนละกันเอาเท่าที่เอาเอาเท่าที่ ทำให้ เอฟ ซี ดูนั่นแหละ นี้ก็ อันนี้ก็เป็นแนวคู่คี่เหมือนกันนะคะมันมันเดินดีเนาะแต่ว่าตัวตัวตรงนี้ยังไม่เข้านะคะมันมีห้าหลักใช่ไหม เก้าศูนย์สามนะคะสองเจ็ดสองแปดเจ็ดสองหกศูนย์ห้าห้าสามศูนย์สี่ห้าสาม เจ็ดแปดสองแล้วก็สี่เจ็ดแปดแปดหนึ่งสองเนี่ยเข้าดีนะแต่ตรงนี้ค่ะที่ที่เป็นรอยดินสอเนี่ยตรงนี้มันยังไม่มานะคะมันจะมา ตัวแถวแรกเนี่ยหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดเก้าเลยนะหนึ่งห้าเจ็ดเก้าสูตรนี้ก็ดีนะหนึ่งห้าเจ็ดเก้า หนึ่งห้าเจ็ดเก้าจันทำไว้ให้แล้วนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเก้าเป็นสูตรนี้ ต่อมา สูตรนี้ก็ ถ้าเดินดีตั้งแต่เก้าศูนย์สามนะ อาจารย์เช็คสูตรออกมานะคะเก้าศูนย์สามนี้เริ่มเดินดีอันนี้มันหนีมาที่หลักสิบนะ งวดหนึ่ง แล้วก็มากลับมาเหมือนเดิมนะคะ งวดนี้ก็จะเป็นสี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้านะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะกำลังเดินนะคะสูตรนี้ สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้านี่นะคะ อันนี้ก็โอเคอยู่นะเคยเคยหลุดไปครั้งหนึ่งเนาะ อืม นี้ เราลองมาเทียบตัวสูตรดูเอาเฉพาะชุดมาตรฐานมาทำก่อน ดูเลขหนึ่งเลยค่ะหนึ่งสอง สามเลขหนึ่งมีสามสูตรในหกสูตรอาจารย์ว่ามันน้อยเนาะสามในหกเลยนะคะไม่เอาแล้วกันเนาะ ส่วนเลขสองจะไม่มีเลยนะคะไม่มีเลย ไม่มีในในนี้เลยนะ แล้วเลขสามแล้วแนวทางของเราก็ได้เป็นคี่ด้วยนะคะเลขสามจะมีหนึ่งสองสาม สี่ห้าเลขสามมีถึงห้าสูตรนะไว้ก่อนนะส่วนเลขสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเลขสี่เนี่ยมีหกสูตรเลยนะแต่แนวทางของเรานี่ส่วนใหญ่จะเป็นแนวของเลขคี่นะอ่าเลขสี่ก็ใส่กรอบไว้ก่อนเพราะมันเยอะนะ มาเลขห้าหนึ่งสองสาม เลขห้ามีสามสูตรนะ เท่ากับเลขหนึ่งเลยค่ะ ส่วนเลขหก หนึ่งสอง สาม อ่ะ เลขหกนะมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่สูตรอ่ะมีเลขหกมีสี่สูตร เลขเจ็ด หนึ่ง สองสามสี่ สี่เลขแปดหนึ่ง สองสามเลขแปดสามอ่ะ เอาออกไปเนาะมันจะเท่าห้ากับเท่าหนึ่ง ส่วนเลขเก้าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกอ่ะเลขเก้าก็มีหกนะเท่ากับเลขสี่เลยแต่เราจะชอบแนวทางของ ที่เป็นเลข เลขคี่นะคะเลขคี่นะเลขเก้าเป็นเลขคี่นะ ส่วนเลขสี่มันเป็นเลขคู่นะ มันมีเยอะก็จริงแต่มันเป็นเลขคู่นะตอนนี้เลขศูนย์ ศูนย์มีอยู่หนึ่งสองสูตรอ่ะสองสูตรน้อยนะคะน้อยกว่าเลขหนึ่งอีกคงไม่ใช่นะ นี่อาจารย์คัดมานะก็คือตัวนี้นะเลขสี่กับเลขเก้า สี่ตัวนี้เนาะ ใส่ไว้เนี่ยสี่กับเก้า เอามาตั้งไว้ก่อนนะคือสี่กับเก้านะคะ สี่กับเก้าแล้วแนวทาง ต่อตามนี้นะ หนึ่งสองสามอันนี้เก้าศูนย์หนึ่งสอง ตรงนี้อีกสูตรหนึ่งเนาะอาจารย์ให้ดูยังไม่ทราบนะตรงนี้ อ่ะตามนี้กำลังเดินนะคะ มาตั้งแต่สองเจ็ดสองยาวมาถึงแปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งสองนี่ยังไม่หลุดนะสำหรับงวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสองอยู่ตรงนี้เลยเนาะสูตรที่สี่เนี่ย นะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองถ้า แนวทางแบบชุดสูตรพิเศษนี่นะคะก็จะมีเลขเก้านะคะมาทุกทุกสูตรเลยเลขเก้า เก้าอ่า นะคะ เก้านะ ส่วนเลขสี่นะตัวนี้จะมีแค่อ่าไม่ใช่เนาะอันนี้มัน มันไอ้นี่ มันจำนวนงวดนะ เลขสี่จะไม่มีเลยนะคะในเนี้ย อ่า ไม่มีเลยเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์เน้นเก้าไปเลยแล้วกันหลักร้อยนะคะเก้าที่อาจารย์ทำดาวไว้ให้นี่คือเลขเก้าตัวเดียวนะคะ อ่าใครไม่ชอบเลขเก้าอาจจะชอบเลขสี่ใช่ไหม เลขสี่ก็จะเป็นสีเหลืองไปนะคะ เนี่ย ฟันธงไปเลยเนาะ ฟันธงใช่ไหม ร้อยบน เลขเก้า ตัวเดียวไปเลยนะ อ่าเลขเก้าแล้วอาจารย์วางไป ร้อยบนแบบตัวเดียวนะคะถ้าร้อยบนแบบตัวเดียวที่เราทำได้ก็เลขเก้า อ่าถือว่าชนกันนะ เก้ากับเก้าชนกัน เพราะฉะนั้นก็เก้าไปเลยแล้วกัน ใครใครยังไม่ได้เข้าไปชมคะมันจะมีอาจารย์วางไปให้นะร้อยบน แบบตัวเดียวแล้วบอกสูตรไปให้ด้วยนะลองไปลองบวกลบคูณหารดูนะ เก้านะ เก้าชนเก้าเลยนะคะ แล้วเลขสี่นี่คือเลขตัวแทนถ้าแนวทางของเลขคี่นี้หลุดนะเลขสี่อาจจะมาก็เป็นได้นะคะ อันนี้เราทำให้ดูแบบเมื่อกี้นี่นะ ตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ขยับขยายลดไปหน่อยนะคะอ่า สำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะเราจะรอผลหลักแนวทางของหลักร้อยบนนะคะ ว่าจะมีเลขเก้ามาให้เห็นหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องไปดูวันที่กองสลากประกาศอีกครั้งหนึ่งเนาะ มันจะมีเลขเก้าหรือเปล่านะคะอันนี้อาจารย์ก็คัดลอกมาถึงหกสูตรเลยนะ หกสูตรนะ ลองเช็คดูนะคะ อ่ะคลิปนี้เป็นหลักร้อยแบบง่ายๆเนาะวางให้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ